สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เกมเช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทได้อุปกรณ์เต็มๆแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ด หูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi นะครับ ประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรีแล้วก็ลงเกมฟรีนะครับ ถ้าเกมไหนไม่เสียเงินแจ้งพี่เกมได้เลยเดี๋ยวพี่เกมทำการลงเกมให้นะครับ แต่ชุดนี้นะครับเพื่อนๆขอมาเป็นลำโพงนะครับ เปลี่ยนกับหูฟังสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาลำโพงหรือเอาหูฟังนะครับอ่ะโอเค เจ็ดพันห้าร้อย ได้อุปกรณ์เต็มๆแบบนี้นะหลายๆคนยังไม่เคยเห็นเคสตัวนี้นะครับ เคสของทาง Nappo ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่เลยนะ เป็นเคสสีขาวทั้งตัวเออเคสสีขาวทั้งตัวมีไฟด้านหน้าเนี่ยพัดลมสามตัว เป็นไฟแบบสี rainbow นะครับ เป็นสีรุ้งนะเป็นสี อาร์ จี บี ก็สวยดี ตัวนี้ไม่สามารถปรับไฟได้ แต่บอกเลยว่าเคสสวยนะครับ สีขาวเด่นๆเลยนะมาพร้อมกับจอนะ ตัวนี้เป็นจอ Dell สิบเก้าจุดห้า นิ้ว หรือ ยี่สิบ นิ้วนั่นเองนะ แต่แล้วแต่ว่าสเปคพี่เกมจะจัดให้แบบไหน แต่ขั้นต้นจะยืนพื้นที่ สิบเก้า นิ้ว อาจจะเป็น Lenovo Acer หรือ Dell นะครับผม แล้วก็มีลำโพงนะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวรับ Wi-Fi ให้นะครับ เมาส์คีย์บอร์ดเป็นแบบปกติเป็นธรรมดานะครับ เมาส์คีย์บอร์ดเป็นแบบธรรมดานะแต่แผ่นรองเมาส์ตัวนี้จะได้เป็นแผ่นแผ่นเล็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แผ่นใหญ่ก็สามารถเพิ่มงบได้ ชุดนี้ได้การ์ดจอด้วยแล้วก็ได้ เอส เอส ดี ของใหม่ สองร้อยสี่สิบ จิกนะครับ ถ้าคนไหนที่อยากจะอัพในส่วนไหนแจ้งได้นะ เดี๋ยวพี่เกมจะไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบกันว่าชุดนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ได้อะไรบ้าง เออเดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ตัว ซี พี ยู เลยนะครับ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น Intel Core ไอ ห้า นะครับ อาจจะเป็น Gen สอง หรือ Gen สาม ก็อยู่ประมาณนี้ อาจจะเป็น สองสี่ศูนย์ศูนย์ หรือ สามสี่เจ็ดศูนย์ แรม แปด นะครับ สี่ จิก สอง ตัวรวมกันเป็น แปด จิก วิ่งแบบ Dual Channel ในส่วนของการ์ดจอ ตัวนี้จะเลือกใช้เป็น จี ที หกสองศูนย์ นะขั้นต้นจะเริ่มตั้งแต่ตัวซีรีส์ หกร้อย ขึ้นไปนะครับ ซีรีส์ หกร้อย ขึ้นไป ชุดนี้เดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะครับ ชุดนี้ลูกค้าท่านนี้นะครับ ขอเป็นคอมใช้งานทั่วไป สามารถเล่นเกมได้ อย่างเช่น Valorant เล่นได้นะครับ Free Fire เล่นได้นะครับ เกม พับ จี Mobile เล่นได้ เป็นเกมที่ไม่ได้หนักมากนะ แต่เน้นไปในส่วนของตัวขนาดจอแล้วก็ตัวเคสใหม่ ลูกค้า fix มาเลยว่าอยากได้เคสใหม่สวยๆนะครับ แล้วก็ได้อุปกรณ์เต็มชุดแบบนี้ แล้วก็ตัวรับ Wi-Fi ก็มีให้ ตัวนี้จะรับประกันตัว เอส เอส ดี เนี่ย สาม ปี ตัวนี้ของ ดับเบิลยู ดี Green สองร้อยสี่สิบ จิกนะจะอยู่ในเครื่องใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ด้านในจัดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการ์ดจออ่ะ จี ที หกสองศูนย์ แจ้งไปแล้วนะครับ ตัวนี้ หกสองศูนย์ แรม แปด ก็ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ ห้า อาจจะเป็น Gen สอง หรือ Gen สาม นะครับ Mainboard เอช หกสิบเอ็ด รองรับได้ถึง Core ไอ เจ็ด Gen สาม เลยนะครับ ในส่วนของตัว power ตัวนี้จะเป็น power ธรรมดา ห้าร้อย ตัวนี้ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ของทาง ดี เทค ตัวนี้ก็สามารถที่จะรองรับการใช้งานทั่วไปได้สบายๆนะครับจอของ Dell นะครับ สิบเก้า นิ้ว เออ เมาส์คีย์บอร์ดก็ตามที่แจ้ง ตัวนี้จะพิเศษเปลี่ยนจากหูฟังเป็นลำโพงนะครับแล้วก็ตัวรับ Wi-Fi มี ตัวนี้เราใช้ตัวรับ Wi-Fi เครื่องนี้เล่นอยู่นะ ตัวนี้ที่แถมให้เล่นอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู สามารถเล่นเกมทั่วไปได้นะ แต่วันนี้พี่เกมจะมารีวิวนะครับ รีวิวคอมครบเซ็ตครบชุดแบบนี้ สามารถที่จะใช้งานทั่วไปได้ลื่นขนาดไหน อ่าไม่พ้นกับการเล่นอินเทอร์เน็ตเนาะโซเชียลต่างๆเพื่อนๆคงจะชอบกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube นะครับแล้วก็ Facebook หลายๆคนคงคงจะเล่น Facebook อยู่แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่เกมจะมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆดูว่าพี่ครับถ้าผมเอาคอมชุดแบบนี้ไปเนี่ย เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยเออจะเล่นเน็ตได้ลื่นไหลขนาดไหน แล้วก็จะเปิด YouTube เปิด Facebook เปิดงานเปิด Word PowerPoint Excel ต่างๆเนี่ยได้เยอะหรือเปล่า เดี๋ยวพี่เกมจะมาลองเล่นหนักๆให้เพื่อนได้ดู แต่ขอแจ้งก่อนเลยนะครับชุดนี้สามารถที่จะ downgrade ลงมาได้นะ ถ้าคนไหนที่แบบพี่ เจ็ดพันห้าร้อย มันมีถูกกว่านี้ไหมพี่ก็จัดให้ได้ อย่างเช่นเป็นเคสจากเคสที่เป็นเคสของใหม่ อาจจะเป็นเคสมือสองสภาพสวยก็จะลดไปถึง หนึ่งพัน บาทเลย จาก เจ็ดพันห้าร้อย เหลือแค่ หกพันห้าร้อย เท่านั้น บอกเลยว่าครบเซ็ตครบชุดแบบนี้ก็จัดในราคาดีๆได้เช่นเดียวกันนะครับ มาแต่ชุดนี้มาสวยนะ เจ็ดพันห้าร้อย ได้เคสใหม่ๆแบบนี้เลย มาโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับกับการรีวิวนะครับ ลองเล่นในส่วนของ YouTube อ่ะ YouTube พี่จะเปิดแบบ Full เอช ดี เป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะเราลองดูกันเลย นี่เปิดคองมาแล้ว อันหนึงนะครับ เปิดไปแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บ ต่อไปเป็น วิดีโอ test ก็ยังเล่นได้อยู่ลื่นๆนะครับ ต่อไปจะเปิดเป็นของหนังนะครับ เป็นหนังพิซซ่าไม่ใช่ มาเราเปิดกันไปสัก สามสี่ แท็บแล้ว เรามาดูการเล่นกันว่ามันจะไหลลื่นไหม อันนี้ก็ยังลื่นอยู่นะครับ แถบนี้ก็ยังลื่นอยู่พาราเมาส์นะครับ เป็นหนังนะ เปิด YouTube หลายแท็บให้เพื่อนได้ดูกัน ยังลื่นดีอยู่นะครับ เอาคอมเมนต์ก็ยังลื่นดีอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แท็บละ ต่อไปเปิด YouTube อีกนะครับ อาจจะเป็นวิดีโอ test นะครับ อินเทอร์เน็ตก็ยังเล่นอยู่นะ ใช้ Wi-Fi Full เอช ดี ยังเล่นอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แท็บละ พี่เกมผมอยากเปิด Word อ่าลองดูสิ Word ก็ใช้งานได้ลื่นไหลดีนะครับ Word ใช้งานได้ลื่นไหลดี เปิดใหม่ เปิดใหม่ เดี๋ยวเราจะไปลองอันอื่นบ้าง ยอมรับไปนะครับปุ๊บ มา อันนี้ Word ต่อไป PowerPoint อาจจะไม่ได้โหลดโปรแกรมนะ ไม่ได้โหลดไฟล์เอกสาร แต่จะลองเปิดให้ดูว่ามันรันเร็วขนาดไหน Word PowerPoint Excel Excel อยู่ไหน Excel Excel มา ก็เปิดได้เลยนะครับ ไหนลองดู ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ YouTube อันนี้ก็รอ รอยิง เปลี่ยนโอ้ยหลายเรื่องนี้นะ Full เอช ดี นี่น่าจะเป็น หกสิบ เฟรมด้วยนะเนี่ย ก็กดแล้วก็มาได้เลยนะ คองก็ยังเล่นได้อยู่โหใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ ลองวิดีโอ test อีกอันหนึ่งเลย อ่ะ แถบนี้ไหนโหลดไหม ก็โหลดนะครับ เล่นได้เลย เล่นเลย เอาไปไลฟ์สดด้วยนะอันนี้ อ่ะ เราย่อส่วนไปนะเฮ้ย ไม่ต้องย่อ เปิดแท็บไปเลย เปิดแท็บแล้วก็เป็น Google แล้วกัน เดี๋ยวพี่จะลองเปิด TikTok ดูว่าเล่นได้ไหม อ่าลองดูดิ อ่า เป็นเข้า Google นะครับ เปิด TikTok นะครับ เฮ้ยขึ้นเลยเหรอ แค่กดตัว ที มาดูซิว่าเล่น TikTok ได้ไหม เล่นได้นะครับ เปิดมาก็เจอเลยนะครับ TikTok อ่ะเลือกดูกันสบายๆ เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวลดเสียงก่อน <laughs> เดี๋ยวติดติดลิขสิทธิ์แน่ๆเลยเนี่ยคลิปเนี้ย อ่าดูดูกันดีกว่า TikTok พี่ผมอยากเปิด TikTok สักห้าอันน่ะได้ไหมพี่ อ่ะเปิดเปิดอ่ะสองละสามสี่ห้า มาดูดิ TikTok สักห้าอันนะลื่นไหม ก็ยังลื่นอยู่นะครับ ก็ยังลื่นอยู่ อ่า พี่ผมไม่อยากดู TikTok แล้วผมอยากดู YouTube อ่ะนะอ่ะยังเล่นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มา test กันให้เห็นแบบ real ๆนะครับ ไม่มีตัดต่อคลิปวิ่งรวดเดียวเลย ไม่มีตัดต่อ จากเครื่องนี้จริงๆนะเนี่ย เครื่องนี้จริงๆนะ ไม่ได้ อ่ะดูข้างในก่อน อ่าดูข้างในเสร็จปุ๊บเอามาดู อ่าเล่นเล่นกันให้เพื่อนๆได้เห็นกันสำหรับคนที่อยากเอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับ ใช้งานทั่วไปเล่นเกมกลางๆ อ่า อย่างเช่น Valorant เนี่ย เออ ก็ได้ Counter ซี เอส โก ได้นะครับ หรือเกมในแอป Steam ต่างๆ ที่ไม่ได้กินสเปคสูงอะเล่นได้ อย่าง Roblox ก็เล่นได้อะอ๋ออ่า Word PowerPoint ก็ยังอยู่ อ่า อ่า เก็บไว้ก่อน เฮ้ย ไม่เก็บอีก ไม่เก็บ เปิดไปเลย โชว์ โชว์ ในส่วนของ Roblox เดี๋ยวพี่เกมจะลองเข้า Roblox ดู Roblox Player Roblox Store อ่าเข้า Roblox Player YouTube ก็ยังเล่นอยู่นะ อ่า YouTube อ๋อ TikTok ยังเล่นอยู่ อ่า YouTube อ่า อ่า YouTube โอเค อ่า สี่ เค Test อ่ะ อ่าเล่นไปนะ เล่นไปก่อนนะ อ่ะไม่ไม่ปิดด้วย อ่ะ เปิด Roblox ขึ้นมาทับเลยอ่ะ เราต้องสมัครใหม่เลยเหรอโห ก็ถือว่าเปิดให้เพื่อนได้ดูก่อนนะประมาณนี้ อยากเล่นอะไรอีกอ่ะ อยากเล่นอะไรอีก อยากเล่นอะไรอีก เดี๋ยวลองคิดก่อน อ่ะกลับกลับกลับไปก่อน อยากเล่นอะไรบ้างเพื่อนๆ อยากเล่น Free Fire ไหมลองกด Free Fire สักทีนึง ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็น Intel Core ไอ ห้า เดี๋ยวพี่เช็คสเปคให้นะ สองสี่ศูนย์ศูนย์ speed สามจุดหนึ่งศูนย์ boost ถึง สามจุดหก ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ เล่น Free Fire ให้เพื่อนๆได้ดูด้วย อ่ะ เฮ้ย เล่นได้ด้วยอ่ะ เล่นได้เลยนะครับ โหลดไปแล้ว ฉัน มา Free Fire มา ตรวจสอบสถานะที่โหลดแล้ว ทั้งหมดที่นี่ อ่ะ ดูซิโหลดยัง ยังไม่มีที่เราโหลด อย่าเพิ่งมันกำลังโหลด นี่ไง โอเคครับ ชุดนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ได้อุปกรณ์เต็มๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพี่เกมไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าได้สเปคอะไรกับเล่นรีวิวให้เพื่อนได้ดูเลย ทั้งเปิด YouTube เปิด TikTok แล้วก็เปิด Roblox ไปด้วย แล้วก็เปิด Free Fire เกม Emulator นะครับ สเปคนะครับ Intel Core ไอ ห้า อาจจะเป็น Gen สอง หรือ Gen สามก็ได้อันนี้แล้วแต่พี่เกมจะจัดให้นะ ขอแจ้งเพื่อนไว้ให้ทราบกันก่อน แรม แปด จิกนะครับ สี่ จิก สองตัววิ่งแบบ Dual Channel การ์ดจอ จี ที หกสองศูนย์ เออการ์ดจอ จี ที หกสองศูนย์ สามารถอัพได้นะ สามารถอัพได้การ์ดจอสามารถอัพเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็ได้ หรือ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ก็ได้นะครับ หรือเป็น จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ก็ได้ อันนี้แล้วแต่งบแต่ชุดนี้อยู่ในราคา เจ็ดพันห้าร้อย ได้เคสใหม่ของทาง Napo สีขาวทั้งตัวเลยบอกเลยว่าสวยเลยนะ เป็นเคสตัวใหม่ และอีกอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น เอส เอส ดี นะครับของ ดับเบิลยู ดี Green สองร้อยสี่สิบ จิกของใหม่ ตัวนี้รับประกัน สาม ปีนะอ่าแต่ทั้งหมดตรงนี้เป็นชุดมือสองแต่พี่เกมผสมมือหนึ่งให้อ่าบางตัวก็จัดมือหนึ่งให้ได้เลยนะครับเป็นของใหม่ได้เลย อย่างตัวลำโพงก็เป็นของใหม่เช่นเดียวกันนะครับของทาง Oker อ่าตัวเมาส์คีย์บอร์ดก็จัดให้แต่แผ่นรองเมาส์พี่ขอสงวนเป็นแผ่นเล็กก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้แถมให้เยอะเหลือเกิน แล้วก็จัดสเปคให้ค่อนข้างที่จะสูงนะจอ Dell สิบเก้า นิ้วนะครับเรามาลองเล่นกันเลย Free Fire เพิ่งเข้าครั้งแรกเลยนะเนี่ยยังไม่ได้ตั้งค่าแบบ หกสิบ เฟรมนะ มากันแล้วนะครับ Free Fire ก็ยังเปิดอยู่เดี๋ยวมาลองดู YouTube ที่เราเปิดเล่นอยู่ก็ยังเล่นอยู่ไหมก็ยังเล่นอยู่นะครับไม่ได้น้อยๆนะเนี่ย เออเอาคอมแมนนะครับ Top Gun ก็ยังเล่นอยู่อันนี้ก็วิดีโอ test สี่ เค แต่แต่เปิดแบบ Full เอช ดี อันนี้ก็คองก็ยังเล่นอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอ test เหมือนกันอ่ะปิดไปตัวนี้มาดู TikTok ซิยังเล่นอยู่ไหมก็ยังเล่นอยู่นะครับ โอเคก็ยังเล่นอยู่ นะครับหลายแท็บมีหลายแท็บเปิดให้เพื่อนได้ดูกันในส่วนของ PowerPoint Excel Word ก็ยังเปิดอยู่นะครับ Free Fire แล้วก็โหลดอยู่ไหมดูสิเอ้ยเล่นอยู่นะเนี่ย เราไม่ได้เป็นแบบ begin เราเราเป็นแบบเก่งละเรา เลือกชื่อเลยโอเค let's go ได้ไหม ได้นี่เรายังไม่เข้าไปตั้งค่าเลยนะบอกเลยเล่นได้ลื่นด้วยนะเนี่ย เออดูฟรีเฟรมวิ่งไหนน่าจะสามสิบถ้าเราไม่ตั้งค่านะ แสดง เอฟ พี เอส ขึ้นไหม ก็ต้องยอมมาหน่อยนะว่าตอนนี้เปิด YouTube เยอะมากนะครับแล้วก็เล่นเกมด้วย เอออันนี้ก็เป็นการรีวิวให้เพื่อนได้ดูกันจริงๆแล้วไม่มีใครเล่นแบบนี้หรอกเนาะเพื่อนๆก็อาจจะเปิดแค่ YouTube แค่หน้านึง Facebook หน้านึงแค่นั้นเลยนะครับแต่นี้พี่เกมอยากจะลอง test นะครับเป็นการรีวิว test เครื่องนี้นะ เจ็ดพันห้าร้อย ว่าเล่นได้ลื่นหรือเปล่าแล้วก็อยากจะมาลองเล่นแบบหนักๆดูซิว่ามันจะเล่นได้ขนาดไหนนะพี่เกมว่า test ให้เพื่อนได้ดูกัน แต่จริงๆก็ไม่สมควรนะไม่สมควรที่มาเล่นเยอะบางทีมันก็เป็นการ test นะ test เอาให้หนักๆไปเลยจะได้รู้ว่าเล่นได้ขนาดไหนนะครับ มาเข้าเกมไหม โอ้ยเอาเอาเรื่องอยู่นะพี่ก็เปิดเยอะอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยมีอาการไว้มีอาการเว้ย ไหนดูซิมาปะ YouTube สงสารเหมือนกันนะเนี่ยเปิดหนักจัดเลย โอ้โหสงสารจริง น้องแมว อ่ะปิดไม่ได้ปิดย่อย่อส่วนก่อนมันแย่งเน็ตกันนะเนี่ย แย่งเน็ตแย่งเน็ต โอ้ยแย่งเน็ตอะเน็ตไม่ไปเลยอะ อืมเน็ตไม่ไปเลย เอาละต่อเลยนะครับเมื่อสักครู่สายเข้าต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับมาเกม Free Fire เราเข้าได้แล้วนะแต่บอกเลยว่าต้องรอหน่อยเออพี่เกมเปิดไว้เยอะจริงๆก็สงสารมันเหมือนกันนะครับว่าเราเปิดโปรแกรมเยอะมากๆเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเรารอได้แป๊บหนึ่งมันก็มาให้เรานะครับเออมันก็ยังพยายามมาให้เราเนาะเออพี่เกมก็เปิดไปเยอะเลยนะไม่เป็นไรนะครับเราจะมาเล่นให้ดูกันจริงๆอ่าต่อไปนะครับอันนี้เพิ่งสมัครครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลย มันก็เลยให้เราลองกดเล่นอะไรก่อนดูนะอันนี้จะเป็นแบบ ที่มันบังคับเราให้เราเล่นนะแต่ตอนนี้เราก็ยังเปิดอยู่พวกนี้นะเนี่ยยังมีอยู่เออยังมีอยู่ ยังมีอยู่ยังมีโอ้ยเล่นเล่นเล่นเฮ้ยจะปุ๊บปั๊บ อ่ะ ก็มีอาการนะครับมีอาการแน่นอนไม่มีใครเครื่องไหนที่จะแบบโอ้โห เจ็ดพัน เล่นแบบลื่นปื๊ดขนาดนั้นกับด้วยวิธีการตั้งค่าขนาดนี้นะเปิดทุกอย่างเลยแต่ลื่นอยู่นะเพื่อนๆเออไปดูถูกมันไม่ได้เนี่ย ขออภัยนะขอเล่นมือเดียว มา Free Fire ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับตอนนี้ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยยังไม่ได้เปิดเก้าสิบเฟรมด้วยยังไม่ได้เปิดไอ้อะไรนะสามอะไรสามสิบหกสิบเฟรมอะไรยังไม่ได้เปิดอะไรนี้เดิมๆเลย วิ่งเองมือเดียวด้วยอ่ะ โชว์โหดไปเลยออกมาไอ้น้อง เออเออ เอ้ยโดนหัวปะล่ะไม่โดนเลย เออแตก เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเล่นลำบากมากดีนะเล่นแบบ เล่นแบบตาแรก มันจะเจอบอทก่อนโชคดีมาก นะ โอเคก็รีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับคร่าวๆว่าเราเล่นเกมได้ลื่นขนาดไหนเออแบบไม่ใช่แบบ เจ็ดพันห้าร้อย พี่เล่นอะไรได้บ้างอ่ะได้แค่จอได้แค่เครื่องเหรอเปล่าได้ยกชุดแบบนี้นะครับจอด้วยเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังมีให้ครบตัวรับ Wi-Fi ก็มีให้นะเคสสวยๆแบบนี้เลย เจ็ดพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมส่งนะครับค่าส่งจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยแล้วแต่ว่าของเยอะของน้อยขนาดไหนนะครับ มาโอเค เดี๋ยวปล่อยให้เกมเล่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะเล่น YouTube ต่อได้หรือเปล่า เล่นสิก็ยังเล่นได้นะครับ พวกโปรแกรมทำงานก็ยังเปิดได้อยู่เออใช้ได้นะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเป็นการรีวิวแบบเรียวๆนะครับเพื่อนให้เพื่อนได้ทราบกันว่าเล่นได้จริงหรือช้าขนาดไหนแต่มีการโหลดแน่นอนช่วงแรกที่พี่เปิดเกมมาครั้งแรกโหลดเลยนะเออโหลดแบบโหลดเลยรอรอพักนึงเลยเพราะว่ามันเปิดเยอะมากๆนะเราก็ต้องสงสารมันบ้างนะ เจ็ดพัน กว่าบาทเปิดซะโหดเหมือนคอม สามหมื่น ไปเลยนะอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะหยอกๆนะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวพี่จะปล่อยให้มาเล่นไปเดี๋ยวไปไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบกันก่อนจบคลิปนะครับตัวนี้นะครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า สามสี่เจ็ดศูนย์ หรือนะครับพี่อาจจะเป็น Gen สอง แล้วแต่สเปคนะอาจจะเป็น สองห้าศูนย์ศูนย์ หรือ สองสี่ศูนย์ศูนย์ แรม แปด จิกนะครับ เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบ ดับเบิลยู Green ตัวนี้รับประกัน สาม ปีนะตัวนี้จะเป็นของใหม่ตัวหนึ่งเพราะพี่เกมรู้สึกว่าพี่จะอัพให้ฟรีนะครับตัวเคสของทาง Napo ตัวนี้สามารถเลือกแบบได้ถึง สามสิบ แบบมีเคสให้เลือกเยอะเลย power supply ห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้เป็นวัตต์ธรรมดาการ์ดจอ จี ที หกสองศูนย์ ขั้นต้นเลยจะยืนซีรีส์หกให้นะครับไม่เป็นไม่ว่าจะเป็น หกหนึ่งศูนย์ หกสองศูนย์ หกสามศูนย์ หรือ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ หรือ เจ็ดสามศูนย์ อยู่ที่ประมาณนี้แล้วก็ตัวจอจะเป็น สิบเก้า นิ้วคละแบบอาจจะเป็น Dell Lenovo นะครับ Acer ก็ขนาดเท่ากันนะครับแต่ว่าดีไซน์อาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเป็นชุดมือสองเนาะในส่วนของเมาส์คีย์บอร์ดมีให้เช่นเดียวกันนะครับตัว Wi-Fi มีให้เช่นเดียวกันสามารถเลือกได้ว่าระหว่างลำโพงกับหูฟังให้เพื่อนเลือกกันได้เลยนะครับ อี พี นี้พี่พี่พูดไปสิบห้านาทีเลยเนี่ยพูดคนเดียวพี่เบียวไม่อยู่นะ อี พี หน้าอาจจะเจอพี่เบียวนะครับวันนี้พี่เกมมาขอฉายเดี่ยวเลยนะครับอ่ะโอเคสุดท้ายนี้ขอฝากเพจ IGame PCcom ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากจะได้คอมราคาเท่าไหร่ทักกันเข้ามาสอบถามได้เลยสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับแล้วก็มีความรักที่ดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม